ซื้อผักกันอะไรโดนัท โอ oh ้ไม่กอดไม่ก uh, ินหรอกดูสิว่าเบียดสเวนส์เนกันเลยสิ่งที่ชอบมากที่สุดเดลโคลเบล้อเดลโคกับปะอันนี้มันต้องเผ็ดแน่เลยเชลยซาลามิเชลยซาลามิชิลี่ซาลามิโอไปเยนีชอบกินซาลามิเดียวกันอาอันไหนเอาชิลลี่ปะปะมิเเบลคนวินหาชิล เมนูนาซื้อเนื้อกวางไปกินเจ้าค่ะเนื้อกวางกิโลละหนึ่งพันพันกโคนพันกโคนพันกโคนแต่เอาไม่เยอะหรอกเอาไปกินคนเดียวสามขีดเนื้อกวางอร่อยเด้เนื้อกวางอ่ะเนี่ยเลี่ยนเลี่ยนเฉินเลี่ยนเฉิูเรียน,ยน,ยยนกวางอ๊บ เปลี่ยนเฉกอันนี้เฉกขอนว่าอยาขอนอย่าเงล้าด้ขอนเลิกเลิกขอนแล้วแบบนั้เลิก่อนไหนวอาวอาท๊ะหรืออะไรอะท๊ะอะท๊ะอะท๊ะ ตลาดนัดวันนี้วันสุดท้ายเจ้าค่ะนนที่สวีเดนที่สวีเดนคนสวีเดนเขาจะมากกินอาหารแบบซาลามิกันพป็นของซาลามิเลือกกินกินกับเรากับเบี้ยร์กินกัเยอะมากขายร้านขายของเก่ากันหลายที่สุดก็เป็นสวีเดนเนี่แหะ ตลาดนัดขายของเก่าก็เยอะสุดก็สวีเดนนี่แหละคะ่ะวันนี้วันสุดท้ายก็มาซื้อผักกันซื้อของไปกินกันไปดูร้านใหม่ร้านผักไปดูร้านผักกัน,กน,น,นค่ะฟ้าหนูน่ากินหมดเหรอนูกินหมดแล้วพริกนะเนี่ยกินหมดเหรอคะแม่ชิมด้วยเด้อ

ไม่มีไม่มีผักนะพกางในกีสติงโอ้แม่ไม่ใส่กีสติงแม่คันหูดักตุ้ใจได้กีสติง อ้นไม่ hmm. oh. uh ันไม่เ huh. ช uh ื huh. uh ่อไม่มโนไออิช huh. uh ิมาอิช huh. uh ิมายสอันนี้เหมือนร้านไทยไหมปะอ้เอเราม่ไม xoa kia chưa vi lẽ där không Oj, phải đi tai nạn tai phải đi tai nạn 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 tai Korp. Ja. Vad vill du ha för korv då? Wincket. Jag vet inte. Which one. Ja. Nice. Där har du vanlig frukostkorv. Om du tittar oh. här. Där har du vanlig. Där har du Bratwurst. Du har chorizo som är lite paprika-pryddad. Lammkorv med Eller med ost. Ostkorv. Du vill ha lamm? Lamm, ja. Lammkorv. Ja. Lammkorv. Ja. Lamkor. Ja. Lamkor. Ja. ลำคอนนี่ได้ลำคอนใชไมลำคอนใช่ไหมคะลำคอนฟติแฟมคนเนี oh, ่อ mm. ja? oh, mm. so ๋อ so so yeah. ็คฟติแฟมคนเนี่สวิตก็ได้จ่ายเงินสดก็ได้นะคะสวิเดนเากับสวิตมันนี่กันเอามาสอเยฟูติสี่

ซีลิซอสของเซนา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 สตันโรสตัดลูกโรสตัดแอนเนียนใชโรสแอนนียนเผ็ดเผ็ดเผ็ดอนนียนโรสแอนนียนโวัสโอ้คัม Hey, pot. French Hot Dog apa duduk, cium ah, Ijip lagi, ijip duk deh. Aku mau lagi. Enak. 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 Редактор субтитров А.Семкин